สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันที่ 29 มิถุนายน 2023 นะครับ กลับมาเจอกันในข่าวเล่าเรื่องโครงการ Shiba Inu เรามาเจอกันใน EP ที่ 18 แล้วนะครับ Shibarium ใกล้จะเปิดตัวแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่ใช่ข่าวกาวนะครับ ที่มาจาก community นะ แต่อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่ชัดเจนแล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลูซี่นะครับ หรือ Now Node นะครับ ซึ่งเป็น Validator ของ Shiba Inu ก็ออกมายืนยันตรงกันนะครับ พร้อมทั้งการส่งสัญญาณจาก leader ของทีมพัฒนานะครับ อย่างคุณไซโตชิคุซามะนะครับ ก็ยืนยันในถึงข่าวดีนี้นะครับ เราอาจจะได้เจอ Shibarium นะครับ ในช่วงประมาณปลายกรกฎาหรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเดือนสิงหานะครับ ซึ่งแอดมองว่าตอนนั้นเนี่ยตลาดนะครับน่าจะกลับตัวได้ดีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าตลาดมาเพื่อนๆ เราอาจจะไม่ได้เห็น Shiba Inu ในราคาถูกอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะของการลงทุนถ้าพูดถึงการเข้าซื้อเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับ ถ้าตลาดมานะครับ นักลงทุนยิ่งมีความชอบในโครงการที่ popular นะครับ แล้วก็ให้ผลการตอบแทนที่ดี อย่าลืมนะครับว่า Shiba Swap นะครับ เป็น DeFi ที่ให้ผลการตอบแทนดีมาก เพื่อนๆรู้ไหมว่าเจ้าหมาน้อยออมทองเนี่ยมีทุกอย่างที่ Value Investor ชอบนะครับ ทั้งในส่วนของโครงการ Community นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคธุรกิจที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เจ้าน้องหมาดีทุกอย่างเลยนะครับ แล้วในการ audit ของ CertiK เนี่ย Shiba Inu ได้ A3 บวกทีเดียวนะครับ นั่นหมายถึงว่ามีความเชื่อมั่นและมีความปลอดภัยสูงนะครับ ซึ่งโครงการ Shibarium เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโครงการ layer 2นะครับ ที่จะเข้ามาช่วยให้ Shiba Swap เนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ และพร้อมกันนั้น Shibarium นะครับ จะมีค่าแก๊สเป็น BONE นะครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยจะนำไปซื้อ Shiba Inu กลับมา burn นะครับ มีเป้าหมายที่จะทำลายเจ้า Shiba Inu เนี่ยลงอย่างยิ่งยวดนะครับ แล้วก็มี expectation plan ว่า ภายใน 2 ปีนะครับ เจ้า Shiba Inu เนี่ยแทบจะหายไปทั้งหมดเนี่ยเกือบ 80% เพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะคะว่าถ้า 2 ปีสามารถทำอะไรได้ขนาดนั้นเนี่ยแสดงว่าหลังเปิดตัวเนี่ยราคาจะวิ่งพุ่งมากเลย เพราะว่าเจ้าน้องหมาน้อยออมทองเนี่ยมีประเด็นที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือ over supply ใช่ไหมครับ แต่ณปีนี้ราคามันร่วงมากเพราะว่า DeFi เนี่ยไม่ทำงานนะครับ ซึ่ง DeFi เนี่ยมีเงินออกจากระบบของ DeFi เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ และนอกจากนั้นเนี่ยนะ เจ้า Shiba Inu เนี่ยก็คล้ายๆกันกับ Alternative Coin อื่น แม้ว่าหลายสำนักจะยังจัดให้เจ้า Shiba Inu เป็นมีม เพราะเนื่องจากว่าไม่ได้มีบล็อกเชนเป็นของตัวเองนะครับ แต่ก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะนะครับว่าถ้าตลาดกลับมานะครับ แล้วมีการซื้อขาย Shiba Inu ในระดับที่ popular นะครับ เจ้า Shiba Inu เนี่ยโดยทีมพัฒนาอาจจะมีการสร้างบล็อกเชนของ Shiba Dog ขึ้นมาเอง โอ้โห เพื่อนๆ ถ้ามีบล็อกเชนเป็นของตัวเองเนี่ยรับรองเลยแอดมองว่าใหญ่แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงโดยความตั้งใจในการลงทุนของ Shiba Inu ของแอดนะครับ แอดก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีเวลาเก็บของเนี่ยอาจจะไม่นานก็ได้นะ เพราะหลังจากนี้เราอาจจะได้ของดีในราคาแพงขึ้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวเนี้ยสร้างความตื่นเต้นให้กับแอดจริงๆเลยนะครับ ก็พอเจอข่าวปุ๊บก็เฮ้ยเรื่องนี้มันต้องสื่อสารแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่าเจ้าน้องหมา Shiba Inu เนี่ยไม่ว่าสถานการณ์ตลาดจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะมีชุมชนเนี่ยเข้ามาซื้อเจ้าน้องหมาเนี่ยเยอะมากนะครับ รวมทั้งนะครับภาครัฐบาลนะครับ แล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยก็เป็นมิตร Shiba Inu มากเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้า list ขึ้นไปบนกระดานเนี่ย ทุกกระดานเลยนะครับ ต้องการที่จะมี Shiba Inu อยู่ในกระดานเทรดนะครับ เพราะว่าเป็นโทเค็นที่เรียกแขกนะครับ แล้วก็ทำกำไรได้ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะอยู่ในความสนใจของน้องหมา ของ CEX สำหรับน้องหมาเนี่ยจำนวนมากจริงๆนะครับ อย่างในกระดานไทยนะครับ ก็มีหลายกระดานนะ อยากจะ list แต่ว่ายังไม่ผ่านหลักเกณฑ์ของกลต.นะครับ ซึ่งแอดมองว่า ในอนาคตอันใกล้กลต.ก็อาจจะอนุญาตให้มีการจำหน่าย Shiba Inu ใน CEX ของประเทศไทยอย่างกว้างขวางแน่นอนนะครับ ถ้ามีการพัฒนาตัวเองได้ดี ขนาดนี้รับรองน่าสนใจสำหรับการที่จะมีไว้เพื่อการลงทุนจริงๆนะครับ เจ้าน้องหมาน้อยออมทองก็ยังอยู่ในส่วนของความสนใจของแอดในการลงทุนจริงๆ เพื่อนๆไปดูนะครับว่าฮ่องกงฮับเนี่ยนะครับ มีโครงการนะครับ หรือคณะกรรมการที่พิจารณาในเรื่องของโทเค็นเนาะเพื่อที่จะให้เป็นสินทรัพย์นะครับ ที่มีความปลอดภัยนะครับ คณะกรรมการเนี้ยของฮ่องกงก็มีชื่อย่อว่า HKVAC นะครับเขาก็จะพิจารณาในเรื่องของโทเค็นแล้วการ list token เข้าสู่ตลาดฮ่องกงเนี่ย ก็มีด้วยกันทั้งหมด 30 โทเค็นหนึ่งในนั้นก็คือ Shiba Inu เพื่อนๆดูสิครับว่า Shiba Inu อยู่ทั่วโลกจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะไปอยู่ใน hub ไหนก็มีความสนใจที่จะลงทุนใน Shiba Inu เพราะโครงสร้างพื้นฐานของ Shiba Inu มันคือสิ่งที่เรียกว่าดีจริงๆนะครับ ถ้าใครได้ตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆเนี่ยแอดจะปูพื้นมาเลยตลอดเลยนะครับว่าเจ้าน้องหมาน้อยออมทองเนี่ย มันมีทุกอย่าง ที่เรียกว่า Ecosystem และมีทุกอย่างที่เป็น Ecosystem ที่ดี นั่นคือหลักของการ Management นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับที่ลงทุนในน้องหมาน้อยออมทองนะแอดมองว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับการถือครอง Shiba Inu จริงๆ แล้วก็มีเพื่อนนักลงทุนไทยของเราเนี่ย ถือ Shiba Inu เนี่ยในระดับพันล้านชิบะเลยนะครับ ส่วนแอดมีไม่ถึงนะครับเพื่อนๆ <laughs> ก็พยายาม DCA นะครับ แล้วก็พยายามเข้าซื้อตามจังหวะนะครับ ก็สนใจจริงๆ แล้วก็คิดว่าเจ้าน้องหมาเนี่ยจะให้ผลการตอบแทนที่ดีแน่นอน ประเด็นของ Shiba Inu นะครับเพื่อนๆ อยู่ที่เรื่องของ Oversupply กับในเรื่องของตลาดที่มันมี demand น้อยเกินไป ถ้า demand มันขยับขึ้นจริงๆ มันไม่ต้อง burn ไปถึง 70-80% หรอกนะครับเพื่อนๆ รับรองว่ามันจะผลักดันราคาไปได้ไกลแน่ๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟน Shiba Inu เนี่ยก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็ดีใจไปกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับ Shiba Inu ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับสำหรับแอดเองก็บอกเลยนะครับว่าตื่นเต้นมากนะครับ ปกติเนี่ย จะอ่านข่าว Shiba Inu นี่ก็จะประมาณช่วงบ่ายๆนะครับพอดีว่าเมื่อคืนนี้นอนดึกนะครับ ก็นั่งดูเฮ้ยมันน่าสนใจจริงๆนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูฟากฝั่งของ Japan เพื่อนๆรู้ไหมว่า Japan เนี่ยพยายามจะเป็น hub ของ Digital Currency เช่นเดียวกันนะ เขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะปล่อยให้ฮ่องกง hub ไปอยู่ในมือของจีนอย่างเดียวไม่นะ เขาก็กำลังจะแข่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภาคของTradFi นะครับ ก็เปิด CEX เยอะ เนี่ยก็คือ1 TradFi ที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็คือ SB Bank เนี่ย SBI Bank นะครับ เขาก็สร้าง SBI VC Trade นะครับ แล้วก็ list Shiba Inu เข้าสู่กระดานเทรดของเขาด้วย โอ้โห เพื่อนๆคิดดูสิครับว่า เนี่ยขนาดธนาคารนะครับ ที่เข้ามาทำในเรื่องของ การเป็น CEX นะครับ แล้วก็ Cryptocurrency เนี่ยก็ยังสนใจที่จะนำ Shiba Inu เข้าสู่ Trading Platform นะครับ รับรองเลยนะครับว่า ตลาดมาขออย่างเดียวเลยนะครับ ตลาดมาวิ่งแน่วิ่งแน่นะครับ ถ้า Shibarium มาแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นใน Shiba Inu ยิ่งไปไกลเลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ลงทุนในน้องหมาน้อยออมทองก็น่าจะโอ้รอเลยแหละนะครับ อาจจะ moon soon แน่ๆนะครับแอดเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าในสถานการณ์ตลาดที่มันดูค่อนข้างจะซบเซานะครับ แล้วเจ้าน้องหมา Shiba Inu ก็เป็นหนึ่งโครงการที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามภาคธุรกิจของ Shiba Inu กลับไม่หยุดนิ่งเหมือนกับตลาดนะ ถ้าใครติดตาม Shiba Inu ดีๆ จะเห็นได้เลยว่าภาคธุรกิจของ Shiba Inu เนี่ยเป็นจริงนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเติบโตไปในทุกมิติเลยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าธุรกิจนะครับ ธุรกิจมันต้องไม่นิ่ง แล้วมันต้องไม่อยู่บนบล็อกเชนเท่านั้นนะครับ แล้วมันต้องขยายตัวไปในทุกที่เลยนะครับ ถ้ามันขยายตัวไปได้เพื่อนๆรู้ไหมว่า โอกาสของการทำกำไรเนี่ยมันยิ่งยวดจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดก็รออย่างเดียวนะครับ ตลาดหมีเนี่ยมันควรจะไปได้สักทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เสถียรภาพของตลาดควรกลับมาได้แล้ว นะครับ ถ้าภาคธุรกิจเนี่ย กลับมาได้จริงๆนะครับ โดยเฉพาะภาคอเมริกันเนาะ ถ้าปลดปล่อยตลาดแล้วก็ค่าเงินรับรองตลาด cryptocurrency to the moon ได้ไม่ยากเลยนะครับ แล้วหนึ่งใน coin ที่มีโอกาส to the moon ได้ก็คือ Shiba Inu Community เยอะมากครับเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ย เฝ้าจับตามอง Shiba Inu ทั่วโลกเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยไม่น้อยกว่า 2 ล้านคนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแผน Shibarium นะครับเขาบอกว่า Shibarium มีด้วยกันทั้งหมด 3 step นะครับ Now Node นะครับ ซึ่งเป็น node ที่รับจ้างเป็น Validator และเป็น node ที่ใหญ่มากและเป็น node มืออาชีพด้วยนะครับ ก็ส่งสัญญาณว่า Shibarium ใกล้เปิดตัวแล้วนะ และก็อยู่ใน step ที่ 3 ซึ่งเป็น step สุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำการเปิดตัวนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ พอรู้แบบนี้เรายิ่งมีความรู้สึกเลยว่า โอ้ ใกล้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะได้สนุกไปกับโครงการของ Shiba Inu นะครับ แล้วก็มี Shibarium เนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะ ขับเคลื่อนให้ฝันของนักลงทุนเนี่ยเป็นจริงนะครับ ยิ่งตามยิ่งสนุกนะครับ ยิ่งสนุกจริงๆ เป็นอะไรที่ยิ่งตามแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าหลงไหลไปกับ Shiba Inu จริงๆนะคะ เพื่อนๆลองมาดูกันว่า step สุดท้ายของ Shiba Inu เนี่ยนะครับเขามีอะไรกันบ้างนะคะแอดจะบอกว่าเป็น step ที่สนุกจริงๆนะครับ step สุดท้ายก็คือ Stress Test Stress Test ก็คือขั้นตอนการทดสอบอย่างเข้มข้นนะครับ แล้วก็มี Internal Development หมายความว่า ผลการทดสอบออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะนำมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการ config ในขั้นตอนสุดท้าย ถ้า config ทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆ ไม่นานแน่นอน Shiba Inu จะเปิดตัว Shibarium เวอร์ชัน beta แน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆว่าอ่านไปก็ตื่นเต้นไปขนลุกไป <laughs> เพราะจริงๆแล้ว Shibarium นะครับ มันเป็นอะไรที่เรารอกันมาประมาณ 2 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆ อย่างแอดเข้ามาลงทุนในโครงการ ของ cryptocurrency เนี่ยก็ประมาณ 1 ปีนะครับ ก็เข้ามาในช่วงของเดือนพฤษภาปีที่แล้วเนาะก็ เดินทางมาถึง 1 ปีกับอีกประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็บอกกับเพื่อนๆเลยครับว่าสิ่งที่แอดสนใจลงทุนเพราะว่าแอดเป็น value investor นะครับ ก็คือ Shibarium นั่นเองนะไอ Shiba Inu นั่นเอง แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ได้รู้จักว่า Shiba Inu เนี่ยจะมีโครงการ Shibarium เนี่ยนะครับเข้ามาแก้ไขปัญหาของ Shiba Inu นั่นหมายถึงเรื่องของโครงการของ ShibaSwap ที่อยากจะให้มี efficiency มากขึ้น มีความปลอดภัยสูงขึ้น และค่าแก๊สที่อยู่บนโครงการของ Shibarium ก็คือเหรียญโบนนะครับ จะใช้ในการซื้อคืน Shiba Inu กลับมาทำลายนะครับ ตรงเนี้ยโหน่าตื่นเต้นมากจริงๆครับเพื่อนๆ ยิ่งตามยิ่งสนุกนะครับ ตลาดมันจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันครับเพื่อนๆ เรามาดูกันว่าสิ่งที่เราจะลงทุนเนี่ยมันมีโอกาสและมีอนาคตไหม เมื่อตลาดมันกลับมานะครับ สิ่งที่เราลงทุนในสิ่งที่มันมีพื้นฐานที่ดี ทำไมมันจะไปไม่ได้ครับเพื่อนๆมันต้องไปได้สิ หลักของความเป็นจริงบนโลกใบนี้ อะไรที่ดี อันนั้นคือสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ อะไรที่ดีอยู่ในการลงทุน สิ่งนั้นจะตอบโจทย์ในเรื่องของการลงทุนแน่นอนครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามารุ้นไปด้วยกันนะครับ และก็มั่นใจว่า การลุ้นครั้งนี้จะไม่เสียเปล่าแน่นอนนะครับ อันนี้คือเขาตื่นเต้นกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชน community ของ Shiba Inu นักพัฒนาหรือแม้กระทั่ง node นักธุรกิจเองก็ตื่นเต้นไปกับเจ้าน้องหมาน้อยออมทอง แล้วก็มั่นใจว่า Shiba Inu จะทำเรื่องราวที่ดีๆให้กับนักลงทุนแน่นอน เราเป็นสาย value investor นะคะเพื่อนๆ การลงทุนบนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ในเมื่อสินค้าที่เราเห็นเนี่ยมีราคาถูกแต่พื้นฐานมันดี เราจะมัวเสียเวลาไปหาสินค้าอื่นทำไมล่ะครับเพื่อนๆ เราก็ดูโครงการ Shiba Inu สิครับ เพราะของมันดีมันอยู่ตรงหน้านะครับ แล้วมันก็มีราคาถูกน่าเก็บมากนะครับ ปัญหาของมันเราก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน และมันก็กำลังจะได้รับการแก้ไข เราไม่ลงทุนในสินค้าประเภทนี้นะเราจะไปลงทุนในอะไรกันครับเพื่อนๆนะ แล้วโดยเฉพาะโครงการมันนะครับ จะต้องใช้ระยะเวลาแน่นอนในการแก้ไขปัญหา เรายังมีเวลาในการเก็บของได้แบบสบายๆเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะครับ ในฐานะช่วงนี้ตลาดมันแย่มาก แล้วราคามันดั้มลงขนาดนี้ เก็บของได้ดีมากเลยแหละนะครับ ใช้ทุนน้อยๆนะครับ แต่ได้จำนวนหุ้นเยอะเนี่ย หาไม่ได้อีกง่ายๆแน่นอนแหละนะครับเพื่อนๆ เพราะนักธุรกิจทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า 2024 นะครับ ในภาคของการลงทุนแล้วก็ภาคธุรกิจโลกจะกลับมาเฟื่องฟูมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอีกไม่กี่เดือนนะคะเพื่อนๆจะเข้าสู่ 2024 แล้วนะครับ แล้วถ้าตลาดมันมีทิศทางที่ดีแล้วมันกลับมาได้จริงๆ เพื่อนๆนึกว่า Shiba Inu มันจะไม่วิ่งเหรอครับ แอดว่ามันวิ่งแน่นอนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เพราะการที่ได้เห็นโครงการ Shibarium นะครับ แล้วคนที่ออกมาพูดคือคนที่ insight กับโครงการนะครับ มันยิ่งทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย ที่รอมา2ปีเนี่ยเป็นจริงแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็น่าสนใจจริงๆ แล้วนอกจากนั้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าการลงข่าวของ Shiba Inu เนี่ยมันไปไกลมากกว่าการเปิดตัวก็คือ World Paper World Paper ก็คือ White Paper นะครับ ที่จะออกมาในเรื่องของการพูดถึงหลักการเหตุผล เป้าหมายพันธกิจนะครับ และก็ผลลัพธ์สุดท้ายของโครงการ Shibarium เนี่ยใกล้จะปล่อยออกมาแล้วเพื่อนๆ คือ White Paper นี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ ว่าจะปล่อยแล้วเนี่ย ถ้ามีการพูดถึง White Paper นะครับ รับรองเพื่อนๆ ใกล้แล้วจริงๆนะครับ ใกล้แล้วจริงๆ น่าตื่นเต้นจริงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดมันปล่อยออกมาแล้วตลาดวิ่งด้วยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ เพื่อนๆที่มีการเก็บโครงการ Shiba Inu ไว้ในหัวใจนะครับ แอดมั่นใจเลยว่าเรามาถูกจังหวะถูกที่ถูกทางถูกเวลาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นๆในเรื่องของตลาดนะครับ ไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรก็ตามไม่ว่าจะหุ้น cryptocurrency นะครับ ตลาดกองทุนเละตุ้มเป๊ะหมดครับเพื่อนๆ เพราะว่า ตลาดมันแย่จริงๆนะครับ ไม่มีใครเสียเปรียบใครเลยนะครับ หรือไม่มีใครได้เปรียบใครมันเสมอตัวหมด แต่ถ้ามันกลับมานะครับ แอดจะบอกว่า cryptocurrency มันวิ่งเร็วกว่า เพราะว่า ตลาดมันมีความพร้อมแล้วก็ต้นทุนมันต่ำให้กำไรสูงนะครับ แล้วภาคของรัฐบาลทั่วโลกกำลังออกข้อกำหนดและกฎระเบียบในการลงทุนนั่นหมายถึงว่ารัฐบาลเอาด้วยกับตลาด cryptocurrency ซึ่งตอนนี้คือจังหวะเก็บของจริงๆนะครับ เรารอแค่ตลาดกลับมามัน to the moon ได้ไม่ยากไม่เย็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดจะบอกว่า พอเจอข่าวแบบนี้นะครับ แอดก็ไปเติมพอร์ตของแอดใน Shiba Inu นะครับ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ต้องหันกลับมามองแล้ว เอ๊ะ เราจะขยายพอร์ต Shiba Inu ได้แล้วหรือยังนะครับ พอเจอข่าวว่าเฮ้ย White Paper จะออกมาแล้วนะครับ แล้วดาวโหนดเนี่ย ซึ่งเป็นลูกค้านะ จริงๆต้องบอกว่าเป็นลูกค้านะครับของ Shiba Inu แล้วก็ทำหน้าที่เป็น Validator ให้ด้วยยังบอกเลยบอกว่าใกล้แล้วนะครับ แล้วเราจะรอทำพรื้ครับเพื่อนๆ เราก็เข้าไปเก็บของสินะครับ เพราะมันมีโอกาสไม่มากหรอกนะครับ วันนี้ทำหน้าปกง่ายๆเรียบๆนะครับ แต่เข้มข้นไปด้วยเรื่องเนื้อหาสาระ และก็ความตื่นเต้นของ Shiba Inu ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันครับเพื่อนๆ เราเป็นนักลงทุนนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน พอแอดจะบอกว่า Shiba Inu นี่มีทุกอย่างเลยครับที่ VI อย่างเราชอบนะครับ มั่นคงแข็งแรงนะครับ การพัฒนาเนี่ยมีอย่างต่อเนื่องนักลงทุนเยอะมากนะครับ แล้วอยู่ใน Coin Market Cap เนี่ยไม่เคยต่ำกว่าอันดับ 15 เลยนะครับ แม้ว่าจะมี supply ที่เยอะมากและ demand ที่น้อยขนาดไหนนะครับ เจ้า Shiba Inu ก็ยังยืนหนึ่งอยู่ได้ในหัวใจของนักลงทุนทั่วโลกนะครับ แล้วก็ยังยืนหนึ่งได้ในทุกสถาบันการเงินและก็ทุกรัฐบาลนะครับ ก็เปิดโอกาสให้เจ้า Shiba Inu เนี่ยได้อยู่ในโครงการของ cryptocurrency ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมองว่าโอกาสเก็บของมีไม่เยอะแล้วแหละนะครับ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปดูแล้วก็พิจารณากันเอาเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าเงินของเพื่อนๆ การลงทุนของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของแอดก็มีแค่หน้าที่ในการนำเสนอข่าวนะครับ และก็วิเคราะห์โครงการ Shiba Inu สำหรับแอดจะบอกว่า Shiba Inu ดีจริงๆ และมีโอกาสแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ และจะพยายามกลับมาอัปเดตนะครับ เจ้า Shiba Inu อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องติดตามนะครับ day to day แล้วแหละนะครับว่า Shibarium จะเปิดตัวตอนไหนกันแน่นะครับ แล้วก็ราคาจะลงอีกเมื่อไหร่ เพราะถ้าลงเก็บแน่นอนครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เราจะกลับมาเล่าข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ